วันนี้จังหวัดสระบุรีมีอีกหนึ่งตัวอย่างของเกษตรกรที่น้อมนำการเกษตรทฤษฎีใหม่มาปฏิบัติ นอกจากจะใช้ในชีวิตจริงแล้ว ก็ยังได้มีการขยายองค์ความรู้ไปสู่ชุมชน และคนในพื้นที่เพื่อนำไปปรับใช้
ผมนายสำริดสวัสดิสุขผู้ใหญ่บ้านบ้านตั้งใหม่มงคลหมู่ที่ 4 ตำบลห้วยบง อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีนี่นะครับ โครงการของผมที่ได้ทำอยู่ในหมู่บ้านของผมเนี่ยเป็นโครงการขยายผลจากโครงการพระราชดำริทฤษฎีใหม่วัดมงคลชัยพัฒนานี่แหละครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเยี่ยมชมในบ้านของผม บ่อของผมจะมีทั้งหมดคือการสาธิตทำให้ประชาชนรู้ว่าการลงทุนนิดหน่อยแต่ได้คุณภาพมหาศาลการเลี้ยงปลาทำวิธีแบบไหนคือทำวิธีแบบของผมที่ทำอยู่นี่แหละครับ นี่ได้ประโยชน์4อย่างของบ่อลูกนี้1ใช้น้ำได้อีกครับ ทีนี้การวัตถุประสงค์การเลี้ยงหมู1ข้างหลังบ้านของผมเนี่ยตรงด้านหลังนะครับมันจะมีบ่อมูลสัตว์ของหมูแหละครับ ที่ผมไม่ได้ซื้อปุ๋ยเลยก็คือตรงนี้แหละครับ ในทุกตารางนิ้วของบ้านผม จะไม่ปล่อยให้เป็นที่ว่าง อย่างที่เล้าหมูอยู่ข้างบนแต่ข้างล่างจะเป็นเป็ดไข่ เพื่อเอาไว้กินไข่ไว้ขายไข่ ที่มองเห็นเนี่ยด้านหลังของผมเนี่ยคือป่ามะม่วง เขียวเสวย ทีนี้ผมจะมีการปลูกป่าเช่นป่ามะม่วงที่มองเห็นเนี่ยนะครับ อย่างที่มองเห็นเนี่ย อันนี้ก็คือบุกตัวนี้ หัวจะไปทำขนมก็ได้จะเป็นแกงรับประทานก็ได้แต่ การที่จะไปทำเป็นพืชสมุนไพรคือ บุกตัวนี้จะได้เอาใบไปทำเป็นต้มเตาตาลกันตะกี้ที่มองเห็นนี่นะครับ ทีนี้มองเห็นรอบๆอย่างเช่นบ่อตรงนี้จะเป็นบ่อแหนเขียวตัวนี้จะได้ประโยชน์มากสำหรับการที่เลี้ยงปลานิลอย่างที่มองเห็นในกระชังตะกี้เนี่ยคือต้องใช้แหนตัวนี้แหละครับที่นำไปเลี้ยงปลานิล ให้วันละ2 กิโลอย่างปลานิล300 ตัวต่อวัน